บูกติเหรอ
ใช่
สีดำ สี แล้วก็มีพวกถ้าแบบสีแบบ ดูไบก็จะแบบเหลือบๆน้ำเงินน้ำเงินหน่อย
อืม
นี่ยุสาย
ช่วย
นี่ไง
ฮะ
ด้วยช่วยด้วยอยู่
แรงเหรอแรง
อยู่ไหน
ตรงข้ามบาร์ช่วยด้วย
อ่ะครับปา
เฮ้ยทำไมในวอลไม่เห็นได้ยินกันเลยอ่ะหรือว่าได้ยินปะ
กำลังตรงไปกาลาด ใช่
อ่าอ่า
เหรอ
เลี้ยวขวาเข้าจัตุรัสเลยครับช่วยด้วย
ผมได้ยิน
อ่าอ่า
อะไรอะไรครับบ้าวะ
ได้ยินได้ยิน ไปหิ้วไอ้โชคก่อน
อ๋อตกใจนึกว่ามึงคุยวอลแล้วกูไม่ได้ยิน
โอ้ย
เออปานนี้พี่รออยู่ตลาดก็ได้มายัง
ได้ครับแต่กำลังไปครับ
ตำรวจสามแกะ ไอ้เหี้ยอะไรนี่อ๋อหลุดแล้ว
ถ้าเราจะหลุดตม
ต่อก็ได้ วันนี้ขายเลยเดี๋ยวพี่งานต่อ
ไปงัดใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
แต่พี่ไปงาน
อุ้ยอะไรอ่ะตำรวจโอ้โห พี่โอ้โหตำรวจชนซะน้ำตาจะเล็ดเลยเนี่ย
เหมือนกัน
เลือกเขาชนอย่างเดียวเลยอ่ะเขาส้นตีนอะไรอ่ะ
เขาว่าภาพไม่ตรง
อืมไม่พลาดไม่ตรงมากเขาถอยตามอย่างเดียวเลยถอยปุ๊กปุ๊กปุ๊กอะ
<laughs>
ส้นตีนมากเลยนะพี่แบบวันนี้ผมหัวเสียมากเลยตำรวจชนอย่างเดียวเลย
เออไม่เป็นไร
โอ้โห แล้วถ้าผมหลุดออกไปนี่เดี๋ยวผมจะไปเบิกรถได้ไหม
ได้
เขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร
แล้วใครขับรถให้
อาญา
โอ้โห สงสารแท้ไอ้วานไปไหน
เข้าไปธุระ
อ๋อตำรวจตามมา
โดนตามอยู่ครับแต่ไม่ได้ชิดครับห่างๆได้คุณอาญารอดไหมครับ
เอองานได้แล้วไม่บักแล้ว
ขอบมากเลยนะครับ
ได้ไม่มีปัญหา
ครับผม
โอเค
<laughs>
น้ำมันพี่จะหมดวะโชค
จริงเหรอ ไปแอบ
เออเมื่อกี้ตำรวจสามทำไมเราไม่ไปปล้นไอ้บ้านนั่นวะ
ไปแอบในท่อเลย ได้ไหม
เออเออไม่เคยไปปล้นเลย
เออได้ของโคตรเยอะ กูมีไม้เบสบอลอยู่อันหนึ่ง
สวย
ก็มีไม้
อยู่ไหนครับ
เออตำรวจมาไม่ทันนะ
ไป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 ช่วยคุณอาญาครับที่ร้านกาแฟ
อ่ะรอดแล้ว
เย้สุดยอด
ไปหิ้วไอ้โชคมาแม่ง
ไล่ ตำรวจไล่ใครอ่ะ
ไล่อาญาอยู่ ไล่ลูกเฮียเกียมมันน่ะไม่รู้ แต่ไอ้โชครอดแล้วแม่งโทรตามผมให้ไปช่วยเฉยเลย พี่ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย อยู่ไหนเฮีย เฮียอยู่ไหน
โอ้ตู้ โรงพัก
อ๋อ ใครมีเบสบอลไหมล่ะไปลองงัดปะ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ้ยเอ้าใช้ไม้พูไม่ได้เหรอต้องไม้เป็นบอลอ่ะ
ได้ครับผม พี่จอนพี่สครีมไปแล้วนะ
อะไรนะ อะไรนะป่ะนี่
พี่สครีมไปแล้วนะครับ
ออกไปแล้วโอเค
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
สวัสดีครับ
ว่าไง
อ๋อผมทักทายเฉยๆนะไม่เห็นต้องโชว์กายกรรมให้ผมดูเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยต้องเคลียร์หน่อยนะคุณตำรวจฮะคุณยังไงของคุณเนี่ยคุณเซลผมเหรอ่ะ
ฮะ ฮะ แป๊บนึง
ฮะ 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 ใครเนี่ย
ฮะอันนี้เป็นคนที่เขามาดูตำรวจน่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่เออ <laughs> เมื่อกี้เพลงจะได้ก็ไม่ได้สวยโชคเลย
เด็กหัวทิ่มเลย
อะไรนะ
เด็กหัวทิ่มเลย
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โห
งัดตู้สองเอ้ยงัดตู้ตรงตลาด
อะไรอะไรโชคโชคผมไม่รู้
อ๋อเหรอไม่รู้เหรอโอเคผมขอไปทำเค้กก่อนนะ
ใช่ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ใช่
โอเคครับไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ขึ้นมาขึ้นมา
ใครมาช่วยมันเนี่ยเก่งชิบหายเลย
เอ้ยตายแล้ว
เออเนาะใครเนาะ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
ออกโคตรยาก
เออ ลวงหนึ่ง ลวงสอง
อันนี้ยิงเลยใช่ไหม
ยิงเหรอ
ใช่
จริงไหมน่ะ
ตายแล้ว
ไอ้เชี่ยเอาดีๆมันได้หยิบปืน
ตายตายตำรวจตาย
ไม่ใช่ละ
อ่าขายยารัว
จัดหลอกกู จริงไม่ได้ไอ้เหวิร์นเอาดี
ล่วงแล้วยิง
ไม่แล้วตำรวจไล่มึงอยู่ว่าจะได้เอาปืน
ไม่ไล่ไม่ไล่
ใช่เหรอยิงตายเลยเหรอ
ใช่ตายเลย
เชี่ยยิงตายที่ไหน
เนี่ยตรงจัตุรัสเนี่ย
ไอ้สัส ชิบหาย เฮ้ย
ครับว่าไงครับคุณอาเหวิน
ตำรวจ เซลฟี่หน่อย
ฮะ
เซลฟี่หน่อย
ฮะ
เซลฟี่
เซอร์ฟี่ทำไม
ยิงทำไมวะ
ๆสองแล้วครับ
ผมอยากถ่ายรูปแบบพุทธพิทักษ์สันติราษฎร์
โอ้ โห แล้วเมื่อกี้ใครช่วยโชคนะรู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เหรอมันเก่งไหมฮะ
ใช่เก่ง
ไหน
โคตรเก่งเลยนะ
ไอ้เหวิร์นอยู่ไหน
เอ้าใครมา
ไหน
มีคนมาหาคุณนะ
ใครวะ
อ๋อไม่ใช่ไรสัตว์หลอกกูแล้ว
เขาบอกว่าเขาเป็นเมียคุณ
ฮะ
พี่โดนผมขายรัวๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น นี่ไงเขากลับมาเทียบข้างแล้วมาหาผมประมาณ
โอ้โห เมียคนแล้วแหละส่ง
เจอกันครับเจอกัน
เป็นไง แม่งตายนี่เฮียตายคารถเลย สุดยอดวะผมอะ
นะ
แม่งตายเลยจริงตาย
กู
ตำรวจตายเลย
งานต่อแล้ว ไอ้เหี้ยนี้กูไม่ไปหยิบปืนเลยสัส
ตายจริงไหมเนี่ยพี่ ผมว่าผมโอเคมาตั้ง10
ตำรวจมา
ไหนไหนไปเดินหน่อยไปเดินหน่อย
ตำรวจมาตัวเอง เซเลนมาแล้ว ว้าว ไม่เจอเรา ว้าวว้าว
อ๋อนี่เอ้ยแลมโบแลมโบสีขาวนี่กี่รอบแล้วนะ
ใครใครใครที่ไหน
อีกแล้วเหรอคุณอีกแล้วเหรอเนี่ยอะ
ฮะ ใคร
คุณมาทำอะไรครับเนี่ย
ผมก็มาขับรถเล่นสิ ผมจะมีอะไรแล้วเนาะ
อ๋อครับผม มาค้นตัวหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยของอย่างนี้ใครเขาให้ค้นกัน
ค้นหน่อยเถอะ
ไม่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 มีทางเขาหรอก
นั่นไงกูว่าแล้วขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว
กวนตีน
น่าจะสมรู้ร่วมคิดนะ
งานตู้สอนอต่อนะ
ผมยิงยางนะครับ
ตำรวจหมด
อยู่กับผมเนี่ยคันหนึ่ง
ให้มึงมา
ไม่มีอะไรเลยมันไล่เฉยๆ เขาคิดว่าผมทำงานผิดกฎหมาย
รถเขาแรงมาก
ตำรวจอะไรอยู่ครับพี่
ขายหมดยังเอาแบ่งกันเด็ก
เอาแบ่งใช่ไหมครับ
ใช่ตำรวจออกไปคนแล้วอ่ะ
โอเคครับพี่อยู่ไหน
เจออู่ก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมขายเซตนี้ก่อน
โอ้ยเนาะ
วันนี้เดี๋ยวพี่เอาในนี่ไปโพขายก็ได้ไม่เป็นไรเออขายตอนเลยขายตอนเลย
โอเคครับ
หยุดครับ
มาเอาอะไรคุณตำรวจ
ฮะ
มาเอาอะไร
โอ้โหแม่งเอ้ย ถ้าคุณลงก็โดนอีก โอ้โห
ว่าอะไรเรา
มา
ดูอะไร
ผมขอค้นตัวหน่อยครับ
ดูอะไร
ค้นตัว นะ
ดูอะไร มีอะไรให้ดู
ขอค้นตัวหน่อย โอ้ยแล้วสิหนีทำไม นั่นนะโอ้ย ขอโทษนะครับ เหมือน พาเล่นตลอดเลย